อนัตตาสัญญานะครับ การยอมรับซึ่งอนัตตา เข้าใจอนัตตา นะรู้แจ้งอนัตตา เห็นแจ้งอนัตตา อะไรอะไรก็อนัตตา เพราะว่ามันจะเกิดก็ไม่ฟังเสียงใคร มันจะตั้งอยู่ก็ไม่ฟัง ใครอะไรอย่างไรทั้งนั้น มันจะดับไป นะครับ ก็ไม่ฟังใครทั้งนั้น ฉะนั้นการที่เรา ยอมรับอนัตตา นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ความรู้ความรู้สึก ความจำความคิด ความรู้ความเห็นความเข้าใจ การที่เราเข้าใจอนัตตา หรือว่ารู้อนัตตา เห็นแจ้งอนัตตาเนี่ย ทำให้ไม่ดิ้นรนนะครับ ไม่ดิ้นรนที่จะ ให้มันเป็นอัตตานะครับ ให้เป็นตัวตนของตน ให้เป็นตัวเราของเรา เพราะอนัตตานี่ไม่เป็นตัวใครของใครนะครับ ไม่เป็นตัวตนของใคร ไม่เป็นที่ครอบครอง ครอบครองหรือว่าควบคุมของใคร สิ่งที่เป็นรูป สิ่งที่เป็นนาม ที่เกิดร่วมกันเป็นรูปเป็นจิต เป็นเจตสิก นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นของใครนะครับ มันเป็นของอนัตตา เป็นของที่เป็นอนัตตา สิ่งใดที่เป็นอนัตตาก็ต้อง ปล่อยวางนั่นแหละนะครับ ปล่อยวาง เราจะไปยึด อนัตตาว่าเป็น ตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็ยึดไม่ได้ นะครับ สิ่งที่มันเป็นทุกข์นั่นแหละ ความทุกข์เป็นอนัตตา ก็ปล่อยวาง อนัตตา เพราะว่าเราจะไปครอบครองสิ่งที่เป็นอนัตตา หรือว่าจะไปร่วมสุขร่วมทุกข์ ไปมีอารมณ์ร่วม มีใจร่วม หรือว่ามีความต้องการที่จะร่วมอยากร่วมเนี่ย มันก็ไปทุกข์เปล่าๆ ฉะนั้นการที่เรา ปล่อยวางอนัตตา นะครับ อะไรที่เราไป รู้ไปเห็นไปเข้าใจไปรู้สึก ไปเป็นอารมณ์เป็นไป จิตใจไปเป็นความคิด นะครับ ก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางอนัตตานะครับ ปล่อยวางอนัตตา เพราะว่าอนัตตานั้น ไม่มีตัวตน นะครับ อนัตตานั้นไม่ใช่ตัวตน ไปครอบครองควบคุมหรือว่าไปฝืนไปบังคับ ไม่ให้มันมีมันเป็น ไม่ให้มันเกิด หรือว่าไม่ให้มันตั้งอยู่ ไม่ให้มันดับไปก็ไม่ได้ มันเกิดของมันเองและดับของมันเอง ก็บางสิ่งบางอย่าง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอง มันเป็นอนัตตา ซึ่งการที่มันเป็นอนัตตานี้เอง ก็ได้แค่รู้ นะครับ ได้แค่รู้สึก นะ ได้แค่สัมผัส ได้แค่ทราบ ได้แค่เห็น ได้แค่นั้น นะครับ มันเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นการที่เรา สัญญาอนัตตาหรือว่าจำอนัตตาด้วยสัญญาก็ตามเนี่ย ก็ต้องปล่อยวางวางเฉย นะครับ เพราะถ้าเราไปทุกข์ ไปทรมาน ไปสงสัยหรือว่าไปไม่แน่ใจ หรือว่าไปหวั่นไหว กระวนกระวาย เร่าร้อน ฟุ้งซ่านก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นอนัตตา ก็ต้องปล่อยวางวางเฉย นะครับไม่ ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น นะครับ เมื่อเราเห็นว่ามันอนัตตาก็เบื่อหน่ายนั่นแหละเบื่อหน่ายคลายความพอใจความกำหนัด ความยึดถือยึดติดยึดมั่นว่าเป็นเรา ของเราตัวตนของเรา เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้น นะครับหลุดพ้นจาก อนัตตา รูปอนัตตานาม นะครับ ฉะนั้นเมื่อมันเป็นอนัตตาก็ เฉยๆนิ่งๆเงียบๆก็ไม่ต้องไปรู้ไปชี้มัน นะครับเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้ว ว่ามันเป็นอนัตตา ก็ช่างหัวมันนะครับช่างหัวมัน แล้วแต่ นะครับไม่ต้องอะไรกับอะไร เพราะว่าสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยเราจะ ไปฝืน ไปบังคับ นะครับ ก็ไม่ได้ ยิ่งเราฝืนเราบังคับมาก นะครับก็จะทุกข์มาก เพราะว่าสิ่งที่เราไป ฝืนไปบังคับ นะครับ เราไปจริงจัง นะครับไปจริงจังไปจริง นะครับเป็นจริงเป็นจังขึ้นมามันก็จะทุกข์หนัก ฉะนั้นการที่เรา เข้าใจว่ามันเป็นอนัตตาเชื่อว่าเป็นอนัตตาเห็นว่ามันเป็นอนัตตาเนี่ย ก็ ปล่อยวาง นะปล่อยวาง ความทุกข์นั่นแหละความทุกข์มันเป็นอนัตตา ความทุกข์ที่มันไม่เที่ยงความทุกข์ที่มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา การปล่อยวางอนัตตา นะครับการ วางอนัตตา ก็คือวางความทุกข์ รู้ทุกข์นะครับกำหนดรู้ทุกข์กำหนดรู้อนัตตาก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็จะหลุดพ้น ไม่ติดอยู่กับความรู้รู้สึก ความจำความคิด นะครับ สิ่งที่ครอบครองควบคุมหรือว่า บังคับฝืนไม่ได้ นะครับเราก็ต้อง ทิ้งนะครับปล่อยวาง ไม่ไป จะเอายังไงจะต้องยังไงจะทำยังไง บางอย่างก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับเอาอะไรไม่ได้หรือว่าจะต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างไรไม่ได้ก็ไม่ถึงวาระไม่ถึงเวลาไม่ถึงโอกาส ก็ต้อง วางเฉย ไม่รู้ไม่ชี้ช่างหัวมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไรไว้ก่อน เพราะถ้าเราไปฝืนมันยังตันยังติดยังขัดยังข้องยังคาอยู่ ก็ใช้เวลานะครับกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง ความจางคลาย ความดับไม่เหลือ ความสลัดคืน กว่าจะเข้าที่เข้าทางกว่าจะลงตัวนะครับ ก็ใช้เวลา เพราะว่ามันเป็นธรรมะ ธรรมะอนัตตา สังขารอนัตตา ทุกขอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว ก็ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ก็หลุดพ้นนะครับ ไม่ยึดมั่น ไม่ยึดติด ไม่ยึดถือ ปล่อยตามสภาวะ ตามสถานะ ตามเหตุการณ์ปรากฏการณ์ ไม่ไปอะไรกับอะไรนะครับ มันจะทุกข์ก็แค่รู้ มันจะอนัตตาก็แค่รู้ มันจะอนิจจังก็แค่รู้ มันจะเปลี่ยนแปลง มันจะไม่เที่ยงก็แค่รู้ แค่รู้แค่นั้น สักว่ารู้นะครับ เพราะว่ารู้ไปก็แค่นั้นนะไม่ได้อะไรขึ้นมา ก็สักว่ารู้ สักว่ารู้ในทุกข์ทั้งหลาย สักว่ารู้นี่ครับ เพราะถ้าเราไปกำหนดรู้มันก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งเราไปจะรู้จะเอาจะปรุงจะเปลี่ยนจะให้มันหายทุกข์นะครับ ก็ทุกข์หนักครับอีก ฉันสักว่ารู้ทุกข์นะ สักว่ารู้ทุกข์ มันก็เลยไม่เป็นทุกข์จริงๆนะครับ หรือว่าไม่ต้องจมทุกข์ ไม่ต้องทุกข์ทรมาน สักว่ารู้ทุกข์นะครับ สักว่ารู้ทุกข์ ทุกข์ที่มันเป็นอนัตตา ทุกข์ที่มันเป็นทุกขัง ทุกข์ที่มันเป็นอนิจจัง ทุกข์ที่มันเป็นกายเป็นใจ เป็นรูปเป็นนาม เป็นธาตุเป็นขันธ์ เป็นอายตนะ สักว่ารู้ทุกข์นะครับ มันจึงจะไม่เต็มที่กับทุกข์นะครับ ไม่จริงจังกับทุกข์ หรือว่าไม่เป็นทุกข์มาก ทุกข์บ่อยหรือทุกข์นานนะ สักว่ารู้ทุกข์ นั่นแหละจึงจะพ้นทุกข์ได้นะครับ มันก็ไม่ต้องมาเสียเวลาตอกย้ำซ้ำเติม หรือว่าพยายามฝืนจะแก้ทุกข์ เพราะทุกข์บางอย่างนี่มันต้องใช้เวลา แก้ไม่ได้ก็ปล่อยวางก่อน ทำอะไรไม่ได้ก็วางเฉยก่อนนะ ฝืนไม่ได้ก็หยุดนิ่งก่อนนะครับ ฉะนั้นการที่เราปล่อยวางความทุกข์ได้นะ สักว่ารู้ทุกข์ แล้วมันก็เปลี่ยนของมันเอง มันดับของมันเอง มันเสื่อมของมันเอง ทุกข์มันเสื่อม มันหาย มันดับ มันหมดของมันเอง เราก็แค่ว่าสักว่ารู้ทุกข์ ไม่ไปอะไรกับทุกข์ ให้มันทุกข์หนักทุกข์มากนะครับ มันจะเป็นอย่างไร จะขึ้นจะลงจะมากจะน้อย ก็ช่างมันนะครับ สักว่ารู้ทุกข์นะครับ เพราะว่าเมื่อเรารู้ทุกข์แล้วมันก็ เป็นการละตัณหา ละเหตุให้เกิดทุกข์ หรือว่าทุกข์เกิดจากกรรมจากกิเลสจากวิบาก นะครับก็สักว่ารู้ทุกข์เกิดจากภัยธรรมชาติธาตุขันธ์ มันเป็นทุกข์ ก็สักว่ารู้ทุกข์ นะไม่ต้องมัวแต่คิดอยู่ พูดอยู่ทำอยู่หรือว่า รู้สึกอยู่ นะหรือว่า มีอารมณ์ทุกข์อยู่หรือว่าเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจอยู่ กับความผิดหวังพลัดพรากสูญเสียต่างๆสักว่า รู้ทุกข์ นะครับสักว่ารู้ทุกข์ ทุกข์มันก็เกิดดับนั่นแหละ แต่เราก็สักว่ารู้ทุกข์มันจะเกิดก็ช่างมันจะดับก็ช่างมัน มันจะเปลี่ยนแปลงก็ช่างมันจึงจะไม่มีตัวตนก็ช่างมัน สักว่ารู้ทุกข์นะครับ